จากรายการเขื่อนแล้วกันเนาะขออนุญาตเพราะว่าเพื่อนไม่กล้าถามกันเลย
ค่ะ ค่ะ
มันก็อาจจะมีว่าพูดถึงว่าเออเราแต่งเพลงให้แต่ไอความรักเก่าๆอะไรเงี้ยเออ
อ๋อใช่ใช่ใช่จริงๆมีคนเข้าใจผิดเยอะมากๆเลยค่ะแต่อันนี้อันนี้ไม่ติดใจอะไรก็พยายามอธิบายอยู่เหมือนกันว่าแบบ
เออเอออันเนี้ยเออ เอออธิบายหน่อยค่ะ
เพลงที่แต่งเนี่ยจริงๆปางเขียนจากเรื่องราวจริงค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องของครอบครัวปางเองจริงๆก็มีใครหลายคนรู้ว่าครอบครัวปางเหมือนแบบเหมือนแตกหักใช่ไหมคะไม่ไม่ได้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเหมือนเดิมปางก็เลยเขียนเพลงนี้เนี่ยแหละขึ้นมาแต่ว่าพอเรามันเป็นที่ปรางเองด้วยปางไม่อยากจะแบบ พูดออกมาตรงๆว่าเออปางเขียนถึงคุณพ่อคุณแม่ปรางปางก็เลยใช้ว่าเขียนมาจากเรื่องจริงในชีวิตแต่พอเราพูดถึงเรื่องจริงในชีวิตอะ พอเพลงเศร้ามันก็จะไม่พ้นใครอะถูกไหมคะ
เออ เออ
ถ้าเป็นเพลงรักก็จะไม่พ้นคนปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบวนเวียนอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นปางก็เลย
เออ
พยายามออกมาลงรูปที่เป็น family ครอบครัวของเราจริงๆก็ไม่อยากจะแบบไปกระทบกระเทือนจิตใจครอบครัวมากแต่ว่าเออพอมันมีคนเข้าใจผิดเยอะๆเราก็เลยพยายามอธิบายว่าเออเพลงนี้เราเขียนจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากประสบการณ์ทั้งหมดมันไม่ได้แค่ใครคนเดียวนึง
จาก ใช่ใช่ค่ะจากเราก็เชื่อว่าเรารู้สึกว่าความรู้สึกที่เราหยิบมาเราเชื่อว่ามีใครหลายคนที่จะสามารถแบบ มาเข้าใจความรู้สึกนี้ได้เพราะว่าไอ้ความรู้สึกค้างคาปองว่ามันเกิดขึ้นได้ในทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นแบบเพื่อนพ่อแม่พี่น้องรวมถึงแม้ แม้แต่กระทั่งแบบสัตว์เลี้ยงที่เรารักอะไรเงี้ยแบบถ้าวันหนึ่งเขาจากเราไปโดยที่เราแบบยังไม่พร้อมให้เขาจากลาอะไรเงี้ยมันอาจจะมีแบบหลายสิ่งค้างคาในใจเพราะฉะนั้นมันเป็นได้หมดค่ะจริงๆจะเอาไปหมายถึงแฟนเก่าของใครก็ได้อีกอะไรเงี้ยแต่สำหรับปางอะปางเขียนมาจากครอบครัวปางค่ะ
ก็อยากให้คนเข้าใจใหม่เนาะ
ใช่จริงๆพยายามอธิบายแต่คิดว่าเดี๋ยวได้เจอพี่ๆก็น่าจะได้อธิบายทีเดียว <laughs> ใช่ตั้งใจอยากจะมาบอกเพราะว่าพูดไปแล้วคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเชื่อชอบบอกว่าหนูยังคิดถึงแฟนเก่า
อ๋อคือตั้งใจอยากจะมาบอกด้วยแหละ
คนก็จะโยง
อะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะโยงอยู่อย่างนั้น
ถูกแต่ความจริงคือมันจบไปด้วยดีไปตั้งนานแล้วแต่หมายถึงว่าเข้าใจได้ค่ะเข้าใจแบบเข้าใจมาก
เรามีน้อยบ้างไหมคะปางเพราะว่าเพลงนี้ก็โยงถึงคนเก่าเพลงที่แล้วก็โยงถึงคนเก่าอีกอะไรอย่างเงี้ย
โยงอยู่โยง
ๆใช่จริงๆแล้วมันอย่าไปโยงถึงใครโยงถึงความรู้สึกบางนี่แหละทุกอย่างมันเป็นล้วนเป็นประสบการณ์ชีวิตที่บาง
อ๋อ
มีเกิดความรู้สึกจริงขึ้นมาไม่งั้นบางคงไม่สามารถถ่ายทอดมันออกมาเป็นบทเพลงได้อะไรอย่างเงี้ย